สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูโสมจะมาสอนอาในหัวข้อเรื่อง อาเด็กดีมีมารยาทพูดจาไพเราะเป็นอย่างไร วันนี้คุณครูให้เด็กๆไปชมคลิปมารยาท ดีกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
พบใครใครเราทักทายสวัสด
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี พบใครใครเราทักทายสวัสด
สวัสี ดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะคลิปเมื่อกี้อ่าเวลาเราเจอใคร เราต้องพูดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆทำผิดให้เด็กๆพูดว่าขอโทษครับ ขอโทษค่ะ แล้วก็เวลาใครให้ของก็ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะอ่าเด็กๆต้องฝึกไว้ไว้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆมีมารยาทที่ดีงามอ่านะคะกับทุกๆคนนะคะคำศัพท์วันนี้คุณครูมี คุณครูพูดคำว่า มารยาทดี ภาษาอังกฤษ Good manners ภาษาอาหรับ อัคลากุนฮุสซานุ ฮุสซานุฮู ภาษามาลายู อัคละอย่างใบ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์